วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาซิมอิฟติคาอามัดเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางอัสมาอามัดภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอานาลูซีเชนทิลกาบรันเพเทอร์เซนเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่